ดึงไอ้สะสะดุ้งซอยแล้วบ้านสิได้ดึงปลาซอยดิบัดนี้ซ่อมเบิ่งแม่นบ่เฮ็ดจังไดสิแบกขึ้นมาได้อยู่หั่นหนักเด้เออพี่น้องเอาจังไดหามบ่สิทยอยขึ้นหรือสิจังไดเอาจังไดก็ตอนได้ไหม
เดี๋ยวอย่าพาไปจนเจ้าเฮ็ดเจ้ารถเดี๋ยวเจ้าเจ๊แก้วมาหาเจ้าสิเปียก
อ๋อเอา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 จังไหนก็เอาครับผมพี่น้องรอ
อันนี้อ่ะนี่เบิ้งนี่อ่ะ
ไหน
ผลงานวันนี้ค่ะ
ป้าพี่น้องเก็บปูรักมากก่อนผมอู้ยบ่ให้กลับบ้านบ่บ่กลับบ่มื้อนี่
บอจ้า
ยังสิสู้ต่ออยู่ครับผมนี่ของเก็บปูยังสิสู้ต่อครับผมเออส่วนครับผมพี่น้องเก็บปูมาแตะมือมาแตะมือคืนนี่มั้งมานอนพี่ครับผมพี่น้องแต่เว้นก็เริ่มค่ำแล้วเริ่มสิมืดแล้วครับเออเดี๋ยวเพิ่นจะเอาขึ้นมาว่าสิได้เบิ่งครับผม